สวัสดีครับผมแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อคือเก่าแล้วครับบ่าวแดกมาแล้วครับมื้อนี้ มาจะไถนาพี่น้อง ไถนาแฟนเพิ่นซื้ออันนี้ไว้ ตับไว้แต่ซอยจุปานนั้นพี่น้องเขาแรง ไถนามาแล้วเพิ่นว่าตลาดนัดเพิ่นมาขายพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ถือตับมาซอยจุกินเขาแรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเด้อข้างในมันมีเสียง ตลาดนัดมันเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาอยู่ข้างนอกนี่แหละครับอยู่ป่านี่แหละ ป่า ป่ามันพี่น้องป่ามันเถียงหน้าเพิ่น มามาพี่น้องมา ไปพี่น้องมากินมาอยากนี่มาอยากมากินเนี่ยได้ตับเด้อพี่น้องเด้อตับงามๆเด้อพี่น้องเด้อ กินซ้ำนี่กับพ่อดอกมื้อนี้เอาสองตอนนี่กับพ่อเด้อพี่น้องเนาะกินมีดอกหวานเนาะพี่น้องเนาะ มาพอได้หั่นเด้อพี่น้องเด้อสิมาหั่นสู่เบิ่ง สู่กินข้าวเขียงเลยครับ ลืมถ้วยแก้วเอาถ้วยใหญ่มาโพดพี่น้องเด้อ ถ้วยแก้วเพียคมๆเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมา หั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ หั่นเห็นเห็นกันเลยเนี่ยตอนใหญ่ๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกกินบ่คือหมู่คือพวกเนี่ยเอาคำใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง ใหญ่ๆตาโตไปโลดตาเรียกตา ไปเลยครับ อืมเนื้อเนี่ย ตับแม่งคืองามแต่พี่น้อง ตับงัวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนใหญ่ๆไปเลย ตอนน้อยก็กินหลายคำคือเก่าหลายตอนคือเก่า ว้ายป่านนี้แหละพี่น้อง อันนี้มันใหญ่โพดตอนนี้พี่น้อง อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ ตอนนี้อีก มาพี่น้องมา กินน้ำกันพี่น้องมาข้าวแลงเด้อพี่น้องนะยับเข้ามา กินข้าวแลง โอ้แมงวันแม่พี่น้อง ข้าวแลงทิบข้าวทิบเก่าคือเก่าแหละครับข้าว บ่ได้อุ่นดอกข้าวเย็นทางมัน มาพี่น้องมา โอ้ยลืมตัวอย่างเลยพี่น้องเด้อซ้อนก็ลืมมามื้อนี้ จำซะก่อนสไตล์ผม อืม อืมผมลำดีจังเลยพี่น้อง เมื่อไรก็ลืมบอกตะผักพี่น้อง อืม อืม มีนี่นำเลยพี่น้องเด้อ อืม มีนี่นำ ลืมบอก ว่าไหนหั่นอยู่พี่น้อง บ่ต้องหั่นหรอกกินข้าวก่อนตั้งก่อนยังหั่นไปเรื่อยๆ ถั่วก็มี ถั่วก็งาม อืม อืม เนาะ ครับ ลืมหอดซ้อน ตอนยังไงไปเลยพี่น้อง อืม เปลี่ยนทางพี่น้องรีบของมาทางไปปะเนี่ย อืม เป็นย้อนย้อนแสงเลยพี่น้องมื้อนี้ ภาพอาจจะบ่สวยงามก็บ่จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันฟ้าวมันค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะบ่ได้เบิ่ง เขาแลกนำกัน อืม อืม ผักบุ้ง อืม เห็นอยู่หรือเปล่านะพี่น้อง ตอนยังไง เห็นไหมพี่น้อง อืมเห็นบ่นอเอาเดี๋ยวมาไหม อืมลืมสอนพี่น้องมื้อนี้ ได้สดเลย อืม หวานดีเลยพี่น้องตับแม่ ลองหนึ่งนะพี่น้อง มันจะเป็นยังไงมันจะหยาบหรือมันจะบ่หยาบดอกจอก ดอกจอกพี่น้อง ดอกจอกดอกจอก ลองมึงก่อนลองมึงก่อนเทสเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันผ่านบ่เทสเบิ่งก่อน อืม เหนียวใช้ได้ บ่กรุบพี่น้องบ่กรุบ บ่ผ่าน สู้ตับบ่ได้ โอ้ย ตับหวานดี ผู้ใดบ่มักกินเนื้อกินไข่ก็กดข้ามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อกดข้ามไปเลยครับ ขอโทษขออภัยหมู่เพิ่นบ่กินสุกบ่กินดิบ อืม สะใจดีพี่น้อง ธรรมดาผมกินอีขวามือเด้อครับมากลางในมือเนี่ย มัน ปรับกล้องบ่ทันเป็นเด้อพี่น้อง มันอยากแสงบ่งามฟ้าวเฮ็ดครับอย่ามันมืดค่ำก่อน บ่ผ่าน ตอนใหญ่เสียบๆเลยพี่น้องเด้อ นี่ ตอนใหญ่ไปเลย เมื่อนี้ตั้งกล้องบ่เบิกกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มืดมืดคำโอ้ เปลี่ยนทางใหม่พี่น้องเด้อ เมื่อกี้มันย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อผมเบิ่งแล้วมันมืดมืดเนี่ยเอาต่อเนาะพี่น้องเนาะ อืมเสีย นั่นเลยพี่น้อง มันเลยอิ่มไปเลยบัดนี้โอ้ยเฮ็ดใหม่ ให้บ่เปลี่ยนให้ผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเถอะ อืมอืม ไว้สักก่อนน่ะ เอาเอาเอาต่อพี่น้องต่อ อืมลืมตัวอย่างตัวแนวรถมื้อนี้ ส่วนก็ลืม เคิกกินเลยพี่น้อง เสียอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ย บ่ผ่านอันนี้บ่ผ่าน มันบ่กรอบ ก็คือตับ หวานดี ออกกันหน่อยพี่น้อง อืม กินตับ อืม ครับทุกท่านพี่น้องบ่เบิดดอกมันเคยกินแล้วครับ มันเสียเวลาการกินแล้วมันบ่ต่อเนื่องนะพี่น้องเด้อ กล้องผมเฮ็ดบ่เป็นแต่งภาพบ้านคนเดียวมันเบิ่งบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ จังไปว่ากันใหม่ อย่าปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อ คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอา เหนียว เบิ่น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  พี่น้อง ครับ กระเทือนด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำมันเบิดละพี่น้อง ว่ามันยังไหล ยังสองคำหนึ่งตัวนี้ สามคำ อืม คำใหญ่ๆไปเลยสามคำพี่น้องเข่งๆ อืม หวานจ่วยๆ ทำอะไรพี่น้องแซ่บ เบิดพี่น้องตับอันนี้มันบ่ผ่านพี่น้องเลยบ่กินเด้อ มันบ่กรอบมันเหนียว สำหรับมื้อนี้พอสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ภาพบ่ดีบ่สวยบ่งามมื้อนี้สิปรับไปปรับปรุงใหม่ ฮู้ว่ากล้องบ่ดีเจ้าของแต่งบ่เป็นเดี๋ยวสิไปปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พอสำนี้แหละครับสวัสดีครับ